สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ทักทายพี่น้องนะครับ FC นะครับยามเช้าพี่น้องเช้ามืดนะครับ ตื่นขึ้นมากับมื้อนี้ก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าครับ ซีนถุงดินปลูกนะครับ ถามว่าเมื่อยบ่แต่ละมื้อเมื่อยครับ อยากเซาบ่ก็อยากเซาพี่น้อง แต่อยากมีเงินใช้ตลอดบ่มันก็อยากมีนะครับ อยากมีคันอยากมีเงินตลอดนี่ แต่บ่อยากเฮ็ดงาน พี่น้อง FC หลายคนก็สิเป็นคือกันกับผมนะครับ ถามว่าอยากได้เงินบ่อยากได้แน่นอนล่ะครับ แต่อยากให้เฮ็ดงานบ่นี่บ่มีไผอยากเฮ็ดครับ แต่นะครับ มันก็มีอย่างหนึ่งพี่น้องที่มนุษย์ทุกคนคนเราทุกคนนี่ฝันถึงใฝ่ฝันก็คือ การหาเงินแบบสบายพี่น้อง Passive Income คล้ายๆว่าเสือนอนกินนะครับเฮ็ดไปแล้วเงินมันสิเฮ็ดเงินมาเองนะครับ คือลงทุนไปเที่ยเดียวนะครับ แล้วก็นอนกินท่ากินเอาเลยอิหยังประมาณนี้นะครับ ผมก็เคยได้ยินคำนี้พี่น้องตอนแรกๆก็คือ ธุรกิจขายตรงนะครับได้หลายอย่างก็บ่อยากเอ่ยชื่อผลิตภัณฑ์เพิ่นดอกพี่น้อง ก็เป็นคำพูดที่มันก็ดูสวยหรูเด้อพี่น้อง Passive Income ภาษาอังกฤษเนาะแต่ผมก็แปลบ่ออกดอกพี่น้อง ก็เว้าตามที่ผมเข้าใจแล้วกันเนาะก็คือการหาเงินแต่เราเป็นอิสระทางการเงิน มีเวลาไปเที่ยว มีเวลาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แต่ว่าเงินเรายังได้คือเก่า เพราะหยังการสร้างฐานลูกค้านะครับ การสร้างฐานลูกค้าเพราะว่าพวกขายตรงจั่งซี้เขาก็สิมีฐานลูกค้าของเขาก็สิได้กินกำไรเปิดกินเปอร์เซ็นต์นำตัวนั้นก็ว่าได้พี่น้องแต่หลายคนก็ฝันถึง แต่มันมีน้อยคนพี่น้องที่เฮ็ดได้นะครับ100คนนี่นะครับ อาจจะมีไม่ถึง10พี่น้องที่เฮ็ดแบบลักษณะนั้นได้นะครับ แต่ว่าคนทุกคนนะครับก็อยากฝันถึงตรงนั้น ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปได้ยากพี่น้อง เป็นไปได้ยากมากนะครับ กับคำว่าเสือนอนกินนี่ในยุคนี้นี่ยิ่งยากครับถ้าบ่ออกเหงื่อออกแรงนะครับ พี่น้องก็อย่าฝันว่าสิได้นะครับ มันเว้าง่ายๆในความรู้สึกของผมนี่ ในความสามารถของเจ้าของนี่ ยอมรับเลยล่ะครับว่า ผมคงทำไม่ได้หรอกครับ ผมคงทำไม่ได้ แต่อยากทำไหม อยากมีแบบนั้นไหม มันอยากมีพี่น้อง คนเรานะครับ มีผู้ใดแหน่ที่บ่อยากสำบายเอ้า มีผู้ใดแหน่บ่อยากได้เงินแบบสบายๆ มันไม่มีครับ ใครก็ต้องการความสบาย ใครก็ต้องการเงินทองเท่านั้น เกิดเป็นคนเกิดเป็นมนุษย์มา <coughs> คำคำนี้นะครับ บางเที่ยนี่ ฟังแล้วมันก็ดูดีเดะพี่น้อง ดูแบบเกิดความฮึกเหิมในใจอยากเฮ็ดให้มันได้ แต่ก็อย่าลืมว่าครับคำคำนี้ก็เป็นช่องว่างให้คนเข้ามาตั๋วเราได้คือกัน หลายๆคนนะครับ ก็เข้าไปหลงเชื่อกับคำคำนี้นะครับ เพราะเขาสร้างธุรกิจแบบแชร์ลูกโซ่มานะครับ มันเป็นจุดอ่อนอีหลีพี่น้อง มันเป็นจุดอ่อนอีหลี เพราะความอยากความสบาย มนุษย์นะครับ คนเฮานี่นะครับ ถูกต้มถูกตั๋วอยู่ซุมื้อนี้นะครับ บ่แม่นว่าหยังเดะพี่น้อง เขาก็เอาแค่พื้นฐานของมนุษย์นี่ล่ะ มาหลอกเรา มาตั๋วเรา ก็แค่ความสำบาย ความอยากร่ำอยากรวยนี่ล่ะ บ่ได้มีอิหยังซับซ้อนมากมายครับ ผมก็เลยว่าไอ้คำคำนี้แหละนะครับ มันนะครับ เข้ามาตั๋วเราได้ง่ายๆเลยนะครับ บ่มีผู้ใดพี่น้องบ่อยากสำบาย ขายนิดๆหน่อยๆก็มีเงินใช้แล้วเดือนละหมื่นสองหมื่น ไปแนะนำคนนะครับ ก็ได้เงินมาแล้ว พี่น้องว่ามันแม่นจริงบ่ครับ สำหรับผมว่ามันบ่แม่นเดะ แต่ถามว่าไอ้ตรง Passive Income สิมีคนเฮ็ดได้บ่ ผมว่ามีครับ มีแน่นอน แต่ว่ามันยากครับ บางทีบางเทื่อนี่นะครับ ผมอยากเว้ากับ FC ฟังว่า ถ้าอันไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่มันเกินความสามารถของตัวเองนะครับ หรือคิดว่าบ่ได้นะ พี่น้อง FC ตัดออกจากของเลยครับ อย่าไปหลงเชื่อ อย่าไปหลงคารมคนที่เขามาเว้าสู่เราฟังว่า คนทุกคนมีสิทธิ์ทำได้ อันนี้ก็บ่เถียง คนทุกคนมีสิทธิ์ทำได้ แต่ก็อย่าลืมว่าความสามารถของเราหรือสภาพแวดล้อมของเรานี่มันพอเฮ็ดได้บ่นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปฝืนเจ้าของไปวาดฝันไว้สูงนะครับ มันก็เหมือนหลอกตัวเอง ถ้าหลอกตัวเองปุ๊บนี่ คนอื่นก็มาหลอกเราอีก มันเป็นจุดอ่อนครับ ความร่ำความรวยความสบายนี่เป็นจุดอ่อนของมนุษย์ <coughs> อันใดก็แล้วแต่พี่น้อง ที่ผมผ่านมาในชีวิตนี่นะครับ ก็เคยไปอบรมอยู่ในพวกเกี่ยวกับอะไรนี่แหละ Passive Income นี่ ฟังแรกๆมันก็ฮึกเหิมใจ แต่พอลองทำจริงเนี่ย โอ้ มันยากอีหลีพี่น้อง รู้สึกว่ามันบ่เข้ากับเจ้าของ อันใดก็แล้วแต่พี่น้อง ผมบอกไปเลยว่า ถ้ามันเกินความสามารถนะครับ อย่าไปฝืน เอาที่มันแบบสบายใจ เราอยู่ได้นะครับ เราไม่ใช่อยากจะเป็นคนส่วนน้อยที่เฮ็ดแบบนั้นได้ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง แต่เราก็ต้องมาคิดว่าเราสิอยู่จั่งใดแล้วให้มันมีความสุขในสิ่งที่เราเป็น มันสิดีกว่านะครับ เมื่อก่อนผมก็คิดอยู่ โอ้ย ต้องเฮ็ดให้ได้เด้อนะครับ ไปอบรมนำเขา เกี่ยวกับพวกขายตรง เกี่ยวกับอิหยังก็แล้วแต่พี่น้อง เพิ่นก็เว้าให้เราฟังว่า ไปเที่ยวก็ได้เงิน ไปอยู่ต่างประเทศพู้นน่ะ ไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้ มันก็สิแม่นอยู่ มันเฮ็ดได้พี่น้อง แต่ผมนี่ติ จักยามใดจั่งสิเฮ็ดได้ บาดฟังไปฟังมามันก็เหมือนหลอกตัวเองครับ เพราะความสามารถเราไม่มีแน่นอน แล้วก็เราไม่ชอบนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบในการไปพูดไปแนะนำสินค้าอะไรกับใครมากมายนะครับ พูดไปเว้าไปถ้าเขาบ่ซื้อ บางครั้งมันก็เกิดความหงุดหงิด ความบ่สำบายใจของผู้ฟัง ผู้ฟังก็สิเกิดความรำคาญ ผู้เว้าก็สิเบื่อหน่ายในการเว้า มันก็บ่เกิดความสุขแล้ว ผมว่าผมก็เลยถอยออกมา ทำในสิ่งที่ ออกเหงื่อออกแรงได้เงินดีกว่าครับ หนึ่งล่ะครับ มันสบายใจนะครับ แต่ก็บ่รู้ดอกว่าสิมีเหื่อมีแรง เฮ็ดไปฮอดมื้อใด แต่ ความสบายใจมันเป็นที่ตั้งแล้วนะครับ ความสบายใจมันเป็นที่ตั้งแล้ว เราก็ทำแบบสบายใจแบบนี้ไปดีกว่านะครับ ก็ฝาก FC ไว้ครับ บ่หยังดอกมาเว้าสู่ฟังนี่คือ ย้านพี่น้อง ย้านเขามาต้มมาตั๋วพี่น้อง FC นะครับ มันโลกซุมื้อนี้นะครับ ผู้ใดบ่อยากสำบาย มันบ่มีพี่น้อง แม่นสิไปอีก100 ปี1,000 ปีนะครับ มนุษย์ก็ต้องการความสำบาย ความอยากร่ำอยากรวยอยู่แล้ว คือมันเป็นพื้นฐาน ในจิตใจของคนเราอยู่แล้วพี่น้องว่า อยากสำบาย อยากรวย ถามเบิ่งใจเจ้าของบ่มีผู้ใดดอกพี่น้องอยากทุกข์อยากจนอยากลำบาก แต่นะครับไอ้ตรงจุดอ่อนตรงนี้ไอ้ความอยากตรงนี้นะ มันเป็นจุดอ่อนให้คนน่ะตั๋วกันได้ง่ายพี่น้อง มาเว้าสู่พี่น้องฟังนี่นะครับบ่ได้จักบาทดอกผมก็ได้แต่ว่าอยากมาเตือนสติครับ ที่มาเว้าอยากมาเตือนสติ เคยหลงเข้าไปอยู่พี่น้อง แต่ผมก็แค่ไปนั่งฟังนะครับบ่ได้เข้าไป ขายบ่ได้เข้าไป พัวพันอิหยังมากมายนะครับ แค่ไปนั่งฟังแล้ว มันรู้สึกว่า มันบ่ใช่สำหรับเรา ก็บ่อยากฝืนต่อนะครับ มาตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของมัก สิ่งเจ้าของชอบ หรือ ออกเหงื่อออกแรงแล้วเจ้าของมีความสำบายใจดีกว่าครับ ได้100 บาท ก็มีความสุขแล้วครับ ดีกว่าสิไปได้100 ล้านแต่ลำบากใจพี่น้อง เอาแบบสำบายใจดีกว่านะครับบ่เป็นทาสเขานะครับ ผมว่านะครับ มีคนเฮ็ดได้บ่มีครับ แต่มันเป็นส่วนน้อยมากนะครับ เว้าอยู่นี่บ่แม่นว่าไปตัดพ้อหรือบ่ให้กำลังใจคนที่มีความฝันนะครับ แต่นะครับก็จงเบิ่งเจ้าของว่าความฝันน่ะมันเกินความสามารถเจ้าของบ่ นะครับ ถ้าความฝันนะครับ มันบ่เกินความสามารถ FC พี่น้องเฮ็ดไปเลยครับ แต่ถ้าเมื่อใดความฝันมันเกินความสามารถ แล้วความฝันมันเฮ็ดให้เจ้าของเกิดทุกข์นะครับ จงถอยออกมามองว่าเจ้าของสิอยู่จั่งใดให้มีความสุขครับ บางครั้งฝัน มันก็บ่ได้ให้เจ้าของมีความสุขอิหยังมากมายดอก บางครั้งฝันก็เป็นทุกข์คือกันนะครับ จงมองที่ฝันจั่งใดสิให้เจ้าของมีความสุขนะครับ แต่ละมื้อนะครับ ขอบคุณ FC หลายๆครับ ที่เข้ามาเบิ่งช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปนำเด้อพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ